อ๋อ วันนี้นะคะก็มาพบกับ FilmChom Review กันอีกแล้วนะคะ ฟิล์มไปเจอลิปตัวนี้มาในเซเว่นฟิล์มก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจอยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูเพราะว่าตอนนี้ฟิล์มก็กำลังหาเนื้อลิปที่มันเหมาะกับการที่เราเริ่มเข้าทำงานออฟฟิศอะที่จะใช้ลิปแล้วมันไม่ค่อยติดแมสหรือลิปไม่ค่อยหลุดเวลาที่เราใส่แมสตลอดทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองไปหาดูซึ่งฟิล์มลองใช้แล้วมัน work ก็เลยจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูว่าเฮ้ยมัน work จริงขนาดนั้นหรือเปล่า วันนี้นะคะเราก็จะพาไป ลิปเนี่ยมันจะติดทนจริงหรือเปล่า วันนี้นะคะฟิล์มก็เลยลองใช้ตัวเบอร์สองแล้วก็ตัวเบอร์สองนี้ คือปกติฟิล์มคนที่ตาตกมากๆวันนี้เราก็แต่งแบบยกงัดตานิดนึงการแต่งหน้าแบบงัดตาขึ้นไปเนี่ยทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะมาค่ะวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มที่คอนซีลเลอร์ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยลงรองพื้นจะมาปิดสิวด้วยสีที่ใกล้เคียงผิวที่สุดค่ะเบอร์ยี่สิบสี sand นะคะ เห็นไหมว่าคือตรงเนี้ยฟิล์มจะมีรอยแดงเต็มเลยเพราะว่าแพ้อะไรก็ไม่รู้จากนั้นเราก็จะมาลงรองพื้นค่ะฟิล์มจะใช้ตัวฟองน้ำอันนี้นะคะในการเกลี่ยนะสังเกตว่ารองพื้นฟิล์มอ่ะก็สีมันก็ออกจะเข้มๆนิดนึงนะถ้าเทียบกับหน้าเพราะว่าตั้งแต่แบบ work from home มาหน้าเราก็ขาวขึ้นโดยที่ไม่ต้องทำอะไรนึกออกปะ แล้วคราวนี้ค่ะเราจะมาลงคอนซีลเลอร์อีกรอบหนึ่งพร้อมกับการลงให้เป็น shading ด้วยเพราะฉะนั้นฟิล์มก็จะใช้สีเข้มนี่นะคะสีตัวนี้ก็เป็นสีเบอร์ห้าสิบนะคะชื่อว่าสีคาเฟ่นะคะตัวนี้ คือวันนี้เราจะทำให้หน้ามันแบบดูยกขึ้นเพราะฉะนั้นก็ จัดไปค่ะหนักๆตรงปลายจมูกฟิล์มเป็นคนถ้าแบบเวลาออกกล้องอะจมูกมันจะดูกว้างมากฟิล์มก็จะแบบปิดเห็นปะแทบจะทึบเลยเห็นปะค่ะอย่างที่ฟิล์มบอกว่าเราปิดไปแล้วหนึ่งรอบใช่ปะ สำหรับสิวที่ใหญ่นะเราต้องปิดอีกทุกคนแล้วรอบนี้ก็เราจะปิดที่ใต้ตาด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะเราก็จะใส่ไปนิดนึงนะทุกคนถ้าเป็นคนที่มีร่องเยอะก็ใส่ไปด้วยนะแล้วจากนั้นนะคะเราก็จะมาเกลี่ยว่าพอเรา กบสีน้ำตาล shading ลงไปปุ๊บแบบหน้ามันจะดูยกขึ้นนิดนึงกรอกกล้องนิดนึงอะไรเงี้ยหน้ากลมอย่างฟิล์มอย่างเงี้ยก็คือเราต้องเฉดตั้งแต่แบบเหนือโหนกแก้มขึ้นนิดหน่อยอะเนี่ยจังหวะเนี่ยกระดูกโหนกแก้มอะฟิล์มเฉดตั้งแต่กระดูกโหนกแก้มเลยนะไม่ต้องใต้นะถ้าใต้มันจะยิ่งทำให้ดูแก้มห้อยไปอีกส่วนหน้าผากเนี่ยต้องดูว่าเราเป็นคนหัวเริ่มเถิกไหมอย่างฟิล์มก็เริ่มเถิกแล้วอย่างฟิล์มก็เริ่มเถิกแล้วฟิล์มก็เลยต้องแบบเฉดสีน้ำตาลลงไปนิดนึงเนาะไม่ต้องตกใจนะว่าเฮ้ยมันจะดูน้ำตาลไปหรือเปล่าตรงจมูกเดี๋ยวพอเรามาลงไฮไลท์ค่ะมันจะแบบมีตรงเนี้ยมีสันขึ้นมามันก็จะดูแบบเฮ้ยหน้าเราดูเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้นต่อไปนะคะเราจะมาที่คิ้วต่อเลยฟิล์มเข้ากับสีน้ำตาลเข้มเพราะว่าผมฟิล์มออกแนวสีดำจะเป็นคนคิ้วสั้นฟิล์มก็จะต่อคิ้วไปนิดนึงนะคะ ฟิล์มจะไม่เขียนคิ้วเล็กนะ เขียนคิ้วหนาๆหน่อย แต่ว่าสีไม่เข้ม แล้วคราวนี้เวลาระบาย วิธีระบายของฟิล์มคือจะขีดเป็นเส้นตามแนวคิ้วนะคะ แล้วจากนั้นก็มาใช้เจ้าตัวนี้แหละ เกลี่ยไป ปลายคิ้วใช้วิธีการลงคอนซีลเลอร์ให้คิ้วมันดูคมมากขึ้นนะคะ แล้วเราก็ใช้แปรงหัวตัดนะคะ เกลี่ยให้มันเนียน มาต่อกันที่ตรงตานะคะ จะใช้ตัวแปรงหัวตัดอีกอันนึงนะคะ ปัดอายแชโดว์สีเข้มค่ะ สีน้ำตาลเข้มให้เป็นแนวเฉียงขึ้นไป ให้ยกตาขึ้นนะ สังเกตว่าตำแหน่งการชี้ขึ้นก็คือชี้ไปที่หางคิ้วนะคะ พอฟิล์มกำหนดขอบเขตได้แล้วเนี่ย ฟิล์มก็ปัดมันกลับมาด้านหัวตานะ มันก็จะดูแบบต่างกันเลยเห็นไหม นี่เราจะได้ความเฉี่ยวมาเล่นไหม ฟิล์มตรงกลางนะคะ ฟิล์มจะใช้แปรงหัวก้ม ในการปัดนะคะ จะใช้สีนี้ นะคะ หัวตาก็จะใช้สีที่อ่อนๆ สีออกโทนโทนขาวๆอะค่ะ ฟิล์มจะใช้หัวอีกแบบนึงนะ แล้วก็ใช้สีน้ำตาลที่อ่อนกว่า มาถมตรงใต้ตานะ มาถมตรงตรงตาล่างไม่ใช่ใต้ตา มาถมตรงตาล่าง นะคะ เราก็จะมาเขียน อินไลเนอร์ทั้งบนและล่าง อันนี้สีดำเนาะ ฟิล์มจะใช้ด้านบนนะคะ ก็จะมาเขียนที่ขอบตาด้านในของตาบนนะ ส่วนสีน้ำตาลนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ บน แล้วฟิล์มก็จะเขียนอายไลเนอร์ให้ชิดขอบขนตาเลยนะ อายไลเนอร์ก็แล้วแต่ถนัดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดัดขนตากันนะคะ มานะคะ เราก็จะมาติด ขนตาปลอมกันนะคะ หางตาฟิล์มจะติดให้มันเหินขึ้นไปนิดนึงเห็นปะเพื่อเป็นการยกตาของเรานะคะ จากนั้นเราก็จะถมมันด้วยตัวอายไลเนอร์ค่ะ คือความจริงมันต้องทานี้ก่อนนะ ปัดมาสคาร่าก่อนฟิล์มลืม เรามาปัดทีหลังนะคะ แต่ว่าก่อนปัดตบแป้งด้านใต้ตาไปก่อน เผื่อว่าเวลามัสคาร่ามันเปิดลงมา มันก็จะไม่เปื้อนตาเรานะคะ ดูสิทุกคน เห็นว่าอันนี้คือแบบต่างกันเลย เดี๋ยวฟิล์มไปแต่งอีกข้างหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ฟิล์มจะไม่ได้เซตอะไรแป้งที่แบบหนาๆ ฟิล์มก็จะเซตด้วยแป้ง translucent นั่นแหละ แก้มฟิล์มจะใช้อันนี้นะ ปัดเบาๆ แบบเบาๆเลย ตรงแก้มตรงนี้ก็จะปัดนิดหน่อย เดี๋ยวเราก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ปัดตรงโหนกอะ ไม่ต้องปัดต่ำกว่าโหนกนะ เพราะว่าเราเป็นคนหน้ากลมแล้วเราต้องการยกหน้า เราต้องปัดตรงโหนกนะจ๊ะ ปัดกรอบหน้าด้วย อย่าลืม อย่างที่บอกวันนี้เราจะมารีวิวลิปนะคะ อันนี้เป็นสามสีที่พิมพ์หาซื้อได้ในแถวนี้นะทุกคน ฟิล์มจะทาด้านในด้วยศูนย์สอง ทาด้านนอกตัวนี้ด้วยตัวศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวมาทากันเลย ศูนย์หนึ่งอันนี้ด้านนอก นี่ใช้สองสีมันก็จะแบบมีมิติทุกคนก็จะ ombre ombre นิดนึง เอาอันนี้ปัดคิ้วอีกสักที เราก็ทำผมแล้วก็แต่งตัวธรรมดาของเราเสร็จแล้วนะคะ เตรียมตัวจะออกไปข้างนอกค่ะ เพื่อที่จะมาทดสอบว่าลิปตัวนี้นะคะ ติดทนแค่ไหน เดี๋ยวมาดูกันเลยจ้า นี่นะคะ เหมือนไปทำงานอะ ชีวิตคือไม่มีชุดเที่ยวนะ มีแต่ชุดทำงานกับชุดอยู่บ้าน ใช่ไหมชม
อืม
ถึงกันแล้วนะคะทุกคน เราก็มาห้างกันแล้วนะคะ เอาตัวเราเตอร์มามาคืน
ขนมจีนน้ำยา
อ่า ได้กินขนมจีนแล้วหนึ่ง
คือแบบ หอมมากเลยแบบ
<laughs>
เตะจมูกมากค่ะ
ในที่สุดก็ถึงทัน แจ้งเบอร์ ตอนนี้เราก็ถึงร้านร้านแซ่บอีหลีกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลอง test กันกินดูนะคะว่าลิปจะยังเหลืออยู่ไหม <laughs> พี่แก้วนี้น่ารักอ่ะ <gasps> เป็นไง หน้าเป็นหนวดนะ เป็นสไตล์ของการแบบ ใส่แมสหน้าก็จะหนวดขึ้น ปากยังดีอยู่ เฮ้ย ปากคือลิปติดในนี้แค่นี้ทุกคนดูดิ เขาไม่ได้จ้างนะ แต่เราอยากรีวิวเอง เพราะว่าเราจะเข้าออฟฟิศเต็มตัวไง เราก็เลยแบบ test ไว้ก่อนว่า เออ ถ้าเข้าออฟฟิศเต็มตัวแล้วก็ต้องใส่แมสทำงาน แล้วไปหาลูกค้าจะต้องแบบใช้เครื่องสำอางหรือแต่งหน้าประมาณไหนให้แบบหน้ามันอยู่ทนอะไรประมาณเนี้ย นี่อาหารมาแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะกินวันนี้จะบอกว่านี่เราจะพิสูจน์ของโหดด้วยตีนไก่ด้วยจ้า โคตรโหดอะ มาเริ่มที่ส้มตำกันเลยนะคะ อืม คือส้มตำอะไรนะ
ตำปลาปูปลาร้าคักคัก
อืมคักจริง คุณกลับมาคืนนี้ อืม ทานได้เลย อืมน่าใส่อูมามิเยอะอะต่อไปเป็นปีกไก่ทอดนะ
ได้ใช่ปะ
ได้แล้ว อืมกรอบ ไง กรอบถูกใจนะกรอบถูกใจ เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวหายมากๆหน่อยเดี๋ยวถ่ายไม่ชมครับอืมอืม
โอ้โหทุกคน
อือหือ บางทีก็สงสัยว่านี่ดมอาหารหรือดมกัญชา
ตายังไม่เยิ้มนะคะ ตายังไม่เยิ้มนะคะ
<laughs> ยายังไม่แดงนะคะ ยังดีอยู่
ยังยังได้อยู่นะทุกคนยังไม่แบบ นะ
<laughs> รู้เยอะแล้วเราอ่ะ
คนตีนไก่
อ่ะ กินให้ดูหน่อย
โอ้โหนี่
นะ
เปื่อยมาก
อุ้ย
ลิ้นเปื่อยแบบ
ฟิน
ดี ดูร้อนหรือเปล่า อืม
เป็นไง
อืม
ได้ไหม ไปลอง ลองทำอันเนี้ย
แต่ว่ามันแบบ
มันแบบมันอร่อยลองชิม
เออมันเหมือนมันเป็นปลาร้าแบบนัวๆ
เอออันนี้ก็ใช้ได้อันนี้อร่อยแบบปกติแต่อันเนี้ยอร่อยแบบ
อ่ะชิมนะ ทุกคน
ไม่เคยกินอ่ะ
อืม
ยังไงคะ ได้ค่ะ
มันจะออกรสชาติแบบออกเปรี้ยวนำ
อืม แค่อะ
ไปหน่อยสาวบอกพริกสามเม็ด
แต่เผ็ดจริงแต่เผ็ดจริง แล้วสาท้องเราเนี้ย
อืมใช่ไหม
แต่เผ็ดก็ดีจะได้ชวนแม่โจไปกินไอติม อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มแจ่ว อืมเฮ้ยจิ้มดี อืม
ที่จานนี้โอเคนะ
อันนี้ใช้ขอใช้มือนะเพราะเราล้างมือละ โอ้โหทำไมมันเปื่อยดีจัง
เปื่อยมากบอกแล้วโคตรเปื่อยอ่ะ
อืม อืมฟินอยู่นะ
เห็นไหมเปื่อย ใส่เครื่องพะโล้นิดนึง
ดีนะเราอะ เบรกแม่ชมไว้ไม่ให้ไปอีกร้านหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบเรารู้สึกว่ากินกี่ทีอะแม่งก็ไม่อร่อย
<laughs> เออ ดีแล้ว ยำขนมจีน
มาดูว่าแม่ชมโดนใจหรือเปล่านะคะอันนี้พี่สั่ง เพราะพี่อยากกินคือช่วงนี้อยากกินแต่ขนมจีนไม่เป็นไร
นะ ก็
วันนั้นก็สั่งน้ำยามากิน
เนี่ยทุกคน
นี่ไง ไม่ชมมีความสงสัย ไม่โดนสงสัยจะไม่โดนแม่
มีความรู้สึกว่ามันออกหวานมันออกหวานไปนิดนึงแต่ว่ายังไม่ค่อยนัวเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าใช้ได้อ่ะ
ต่อไปไก่ทอด
เนี่ยทุกคน เราก็จะมากินไก่ทอดน้ำจิ้มแจ่วนะคะ อืม เรื่องไอ้น้ำจิ้มเนี่ยมันเหมือนแบบ มันเหมือนเป็นน้ำจิ้มมะขามอะ ซอสมะขามอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
กลิ่นมันก็จะแบบหอมๆของข้าวคั่วที่แบบคั่วใหม่ๆอ่ะไก่อร่อยไก่อร่อยใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้นะใช้ได้เนาะขอตัวไปกินก่อนนะคะ เราเจอกันอีกทีหลังกินเสร็จนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูว่ากินไปขนาดไหน
ขอบคุณค่ะ
ก็เหมือนจะหลุดหลุดแทบหมดแล้วข้างล่างข้างบนยังเหลืออยู่
โทษนะครับ อันนี้ช่องไหน
อ๋อ
อันนี้ช่องไหน
อ๋อเปล่าค่ะ
อ๋อนี่คือไลฟ์ธรรมดาเฉยๆใช่ไหมครับ
เปล่าอันนี้ทำคอนเทนต์กันเฉยๆ
อ๋อคอนเทนต์เฉยๆโอเคครับนึกว่า
ค่ะ
ค่ะ
มีเป็นช่องผมจะได้ไปติดตามดูบ้าง
อ๋อไม่ อ๋อมีช่องมีค่ะ
อ๋อนี่ค่ะ
มีใช่ไหมฮะ
เพิ่งเพิ่งทำกันนะคะ
เอาละฮะ
ได้
แนะนำหน่อยได้ไหมฮะ
เปิดช่องยาดูดี
ได้ค่ะ
เอาครับเห็นน้องในร้านอ่ะเขาบอกว่าเขาเคยดู
ค่ะใช่ค่ะ ฮะ
น้องผู้หญิงข้างในเขาบอกเขาเคยเห็นเขาจำหน้าได้
เคยดูได้ไงอะจริงเหรอ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาบอกว่าเหมือนเขาจำหน้าได้อะไรอย่างเงี้ยฮะผมก็เลยเดินมาถาม
เราเพิ่งทำเอง มีพนักงานในร้านไปบอกไปบอกเหมือนผู้จัดการร้านใช่ปะบอกว่าเออไปบอกว่าเขาเคยดูช่องเราเว้ยว่าชื่อฟิล์มเว้ย
เราก็ว่า
FilmChom Review อะไรวะเนี้ยแบบ
เออเราก็เห็นแบบว่า
เฮ้ยไม่อยากเชื่อ มันเป็นไปได้ไงครับเนี่ย
ขออนุญาตนะครับ
เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายช็อตเนี้ยแบบ เฮ้ยเมื่อกี้คือพี่เขามาแนะนำที่เขาฝากรีวิวร้านแต่เราคือก็รีวิวอยู่แล้วต่อให้เราไม่ได้สปอนเลยนะเรากินร้านไหนเราว่าอร่อยเราก็รีวิวแล้วไงทุกคนเข้าใจปะเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันที่ห้องแล้วกันนะ กินเสร็จแล้วเดี๋ยวก็มากินไอติมต่อเลยค่ะ <laughs> นี่ได้แล้ว สามลูกแค่ห้าสิบห้าถูกมากลองกินตอนช่วงเวลานี้ละ โปรโมชั่นเยอะ เจอลิปสำหรับการไปออฟฟิศละ ดูนะ คือเปื้อนน้อยมากเปื้อนน้อยมากจริงๆในขณะที่รองพื้นนี่คือแบบไม่เหลือแล้วนะ พี่กับชมกลับมาถึงบ้านกันแล้วนะคะทุกคนคือวันนี้จะบอกว่ามันมีเหตุการณ์แปลกๆว่าปะที่ดูในคลิปนะ
ค่ะ อืม
คือเราไปกินร้านแซ่บมาใช่ปะตอนแรกแม่ชมอยากกินร้านอะไรนะ เคยกินจำได้ชมพาไปกินแล้วมันไม่อร่อยเลยพอดีชมก็แบบเนี่ยมีร้านหนึ่งอีกร้านหนึ่งอะไรเงี้ยใช่ปะเออก็เลยลองเข้าไปกิน
เออ เออเออเออ คือสี่เมนูที่เรากินอ่ะทุกคนอร่อยทุกเมนูโดยเฉพาะบอกว่ามัน
ใช่ ต้มแซ่บตีนไก่เออ
จะบอกว่ามันเปื่อยแล้วมันแบบโอ้โห
เออ คือที่เนี่ยเขาหมักแบบเหมือนเอาผงพะโล้ไปหมักป้าชม
เออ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 นิดนึงแล้วก็เหมือนแบบเติมเปรี้ยวเติมเค็มอะไรนิดนึงประมาณนั้นมันก็จะคล้ายๆแบบเล้งอะแต่ว่าเล้งมันจะเป็นแบบกระดูกหมูไงแล้วจะใส่พริกเยอะๆแบบเผ็ดๆเออแต่อันนี้มันจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ไหม เออ อืม อืม อืมก็แล้วเราก็กินกันไม่หมดเพราะว่ารูปมันหลอกลวงไว้ทุกคนคือในรูปอะทุกอย่างมันดูเล็กมันดูน้อยมันดูแบบกินไม่อิ่มอะก็เลยสั่งมาสี่อย่างไปสองคนนะปรากฏว่าคือมันเยอะมาก
อืม จริง จริง เยอะกว่าในรูปเยอะมากบอกเลยว่ากินไม่หมดจ้า
<laughs> คือมันคนละ feel กับร้านอาหารญี่ปุ่นเนาะ
ใช่
ที่แบบรูปคือใหญ่ดูอิ่มอะเออแต่อันนี้คือแบบ
จริงแบบนิดนึง
<laughs> รูปแม่งเล็กแล้วประเด็นคือวันนี้ไปเจอ
ผู้บริหารร้านนี้
เออ เออประมาณเนี้ย
เออนางก็เดินมาที่โต๊ะเราเลยจ้าไอเราก็เลยงงว่าเอ้ยเดินมาทำไมแต่ว่าต้องบอกทุกคนว่าก่อนหน้าเนี้ยที่ชมนั่งกินอยู่กับฟิล์มอะเนาะชมเห็นผู้ชายคนเนี้ยยืนอยู่หน้าร้าน
อะไรวะ เออ
ซึ่งก็เห็นเขามองมาทางโต๊ะเราแบบ
เออชมก็พูดหลายรอบแล้วเว้ย
แปลกๆเนาะแบบเฮ้ยมีคนมองว่ะเอ้ยถ้าเขาเดินมาขอเบอร์ขอไลน์เราเอ๊ะจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนคุณนายก็บอกว่าดูก่อนว่าหน้าตาดีหรือเปล่าก็ให้ไลน์ไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเออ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 อะไรอย่างนี้
เออชมแม่งก็พูดหลายรอบ
นางก็แบบหายไปสักพักหนึ่งเลยจนเราเช็คบิลนะทุกคนแล้วนางก็เดินมาที่โต๊ะเราเออนางก็เลยมาถามว่าขอโทษนะครับไม่ทราบว่ามาจากช่องไหนอะไรอย่างนี้
เออ เออเห็นเขาอะเห็นเราอะแบบเหมือนกับว่าถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ ใช่ใช่ถ่ายแบบเป็น vlog รีวิวกินอาหารถ่ายอะไรกันอย่างนี้
เออแล้วแม่ชมก็คือแบบเหมือนเหมือนจ้างมารีวิวแบบกินแบบอร่อยมากอย่างที่คนเห็นในคลิปอะแหละจริงๆ
เออ หน้าคือแบบ
เขาก็เลยมาถามแล้วเขาก็ถามว่าช่องไหนแล้วชมก็เปิดช่องให้เขาดู
อืม พี่เขาก็เลยพูดเหมือนประมาณว่าพอดีว่าเนี่ยมีน้องในร้านนะครับเหมือนเหมือนเคยเห็นรีวิวอะไรอย่างนี
เออประมาณว่าน้องในร้านอ่ะเคยดูช่อง
้ เออไอเราก็งงว่าแบบเอ๊ะมีด้วยเหรอวะ
เออ เออเราก็แบบเขาอำปะวะช่องเราอะเพจอะมันเปิดตั้งแต่ต้นปีแล้วแต่ว่ามันแทบไม่อัปเดตเพราะว่า
ใช่
คือมันมีปัญหาที่เครื่องฟิล์มโปรแกรมฟิล์มแบบมันมันเป็นปัญหามาตลอดจนตอนหลังฟิล์มเปลี่ยนมาใช้ตัวตัว Final Cut
อ่าอ่าอ่า
ฟิล์มเลยลงคลิปได้ต่อเนื่องที่ทุกคนดูทุกอาทิตย์เห็นไหมเราก็เพิ่งมาเปิด YouTube ใหม่ YouTube เนี่ยฟิล์มเพิ่งเปิดเมื่อไหร่เดือนที่แล้วเราก็งงมันใหม่มากอะ
ก็แอบงงอ่ะไม่ได้แบบเป็นที่รู้จักเยอะมากขนาดนั้น
มันใน YouTube อย่างเงี้ยก็คือไม่ถึงร้อยอะพูดเลย
อ่าอ่าอ่า
ส่วนใน Facebook อะก็ร้อยกว่าๆนิดๆซึ่ง่เพื่อนๆถ้าแบบเออช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด
ใช
Subscribe กันหน่อยนะคือเราก็ตั้งใจทำเต็มที่อยากให้เพื่อนๆได้มาติดตามนะ
ใช่ทุกคนถ้าแบบว่าเราจะได้แบบมีคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนได้ดูบ่อยๆนะมันก็ทำให้เราแบบว่าเอ้ยรู้สึกแบบเอ้ยดีใจอะ
เอ อ อืม ใช่แบบเฮ้ยเออเราทำแล้วแบบเฮ้ยคนชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
ว่าแบบ ใช่ตอนนี้ก็ไปดูที่โทรศัพท์เรียบร้อยก็คือพี่เขามาติดตามเรียบร้อยแล้วเย้
เฮ้ย
<laughs> ขอบคุณด้วยนะคะพี่ที่มาติดตามนะคะก็
ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวจะรีวิวดี
พี่ผู้บริหารร้านแซบอีหลีสาขาเซ็นทรัลพระรามสามนะคะต้องบอกว่ามีทั้งหมดเก้าสาขาซึ่งชมจำไม่ได้ว่ามีสาขาอะไรบ้าง
เขาบอกเขากำลังจะเปิดสาขาสิบ
อ่ากำลังจะ
อยู่แถวไหนจะไม่ได้
ใช่เดี๋ยวต้องไปติดตามทีหลังนะทุกคนแต่บอกเลยว่าอาหารที่ร้านนี้อร่อยถูกใจแล้วก็พนักงานบริการดีค่ะก็ถ้าจะดีมากนะคะถ้าให้พนักงานที่ร้านมากดติดตามเราด้วยนะคะ
อืม ใช่ถูกใจ เออใช่ <laughs> ยังไม่ต้องสปอนแล้วก็ได้เอาแค่ให้ทุกคนมาช่วยติดตามเราก่อนก็ดีใจแล้วค่ะ
ใช่ ใช่นะคะ
<laughs>
เอาละค่ะทุกคนก็วันนี้เรื่องราวดีๆก็มีเท่านี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ต้องลากันไปก่อนนะทุกคน
อย่าเพิ่ง
อะไรเอ่ย
วันนี้อย่างที่ฟิล์มบอกไปต้นคลิปนะคะว่าฟิล์มจะมารีวิวอะไรคะลิปสติกนี่
อืม ลิฟอ๋อ
ฟิล์มใช้เบอร์ศูนย์สองก่อน
ที่ไหนเซเว่นเหรอ
ใช่ ฟิล์มใช้คือฟิล์มซื้อมาสามสี
เฮ้ยแต่มันดูแบบ อ๋อฮะ
แล้วฟิล์มใช้สองสีนี้เออแล้วตอนนี้ปากฟิล์มเป็นอย่างนี้ก็คือ
อ่า
ออกไปข้างนอกแล้วก็ไปกินอย่างที่คนเห็นนะว่ากินคือกินจริงๆแค่ตีนไก่ทุกคนก็คิดเอาละกันฟิล์มว่ามันเหลือได้เท่านี้ก็แบบ เฮ้ยก็ถือว่าดีแล้วแล้วก็
แต่จริงๆของของในเซเว่นอะดีๆก็มีเยอะนะหลายอย่างหลายๆอย่างดีเยอะนะ
แมส คือ คือแมสอะก็ไม่ค่อยติด
อืม
ฟิล์มก็เลยคิดว่าถ้าฟิล์มปรับให้มันดีกว่านี้นิดนึงโดยการเดี๋ยวฟิล์มจะตบแป้งเพิ่มหน่อยฟิล์มว่าเดี๋ยวมันจะไม่ติดแมสเลยมันอาจจะน่ากลัวนิดนึงนะทุกคน ฟิล์มจะบอกว่าก่อนหน้านี้ฟิล์มเคยทาลิปแล้วก็ใส่แมสคือมันไม่ได้ติดน้อยอย่างนี้การที่เราทาสีแดงสีอมส้มสีชมพูสีเข้มๆอย่างเงี้ย ติดแมสคือโคตรเยอะแต่นี่คือแบบแค่เนี้ย
อืม
แล้วนี่คือฟิล์มเอาแมสอะไปเช็ดด้วยนะ ไปตบๆด้วยนะเพราะว่าน้ำมูกไหล <laughs> เออ
เผ็ดหรือยังไง
มันเผ็ดน่ะอาจจะดูซกมกนะแต่ว่าไม่มีจะทำไงอะ
อ่ะ อือฮึ
จบการรีวิวไปเท่านี้แหละเนาะ
โอเคค่ะทุกคนเอาไว้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย